สวัสดีเหล่าเพื่อนชาว เอฟ ซี นายตำรวจตัวร้ายทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มาขนไม้ขึ้นรถนะครับ ก็ ไปถึงร้านไม้แล้วนะครับเที่ยวหนึ่งวันนี้ ก็เหลือแต่ เล็มกิ่งลอกกิ่ง นี่ครับตามที่เรา ตัดลงไว้เมื่อวานนี้เลยนะครับ ตัดลงไว้เมื่อวานนี้เลยนะครับ มานะไหมครับ กิ่งเล็กกิ่งเล็กกิ่งน้อยผม เล็มมาหมดเลยนะครับ แต่ถ้าสั้นมากสั้นมากผมไม่เอานะครับ เราก็ตัดตามขนาดรถนะครับ ตัดยาวมากแล้วก็หิ้วก็หามไม่ไหว ตัดให้ใกล้เคียงกับกระบะรถนะครับ ก็เหลืออีกเป็นเที่ยวแล้วนะ เหลืออีกเป็นเที่ยวแล้วนะ รอบเช้าไปมาแล้วรอบนึง เหลืออีกเป็นเที่ยว ก็ติดตามรับชมกันนะครับ เต็มแล้วจะกลับมา อัพให้ดูนะ เป็นตำรวจตัวร้ายก็ขออนุญาตทำงานแล้ว ติดตามตอนต่อไปนะ